นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โลกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการ พ่อแม่คุณครูบาอาจารย์องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ บุปการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ด้วยความดีงามจงทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านทุกๆประการเทอญ <laughs> กล่าวกระผมก็พ่อพราหมณ์ ก็โอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัดสดๆไม่มีการตัดต่อ หากพ่อพราหมณ์จะพูดผิดพลั้งพลาดไปบ้างประการใดก็ขอกราบขอขมากราบขออภัยกราบขออโหสิกรรมไว้ณที่นี้ด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้า ท่านใดมีโอกาสได้มารับชมรับฟังพ่อพราหมณ์เสียแล้วไซจะช่วยกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ก็ขอความร่ำรวยรุ่งเรืองเงินทองมั่งมีสีสุขคล่องตัวเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงจะมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการเทอญ <laughs> พ่อพราหมณ์ก็ มีแต่แนวนี้แหละ แต่จริงๆคำพูดทุกคำพูดนี่พูดออกไปจากหัวใจนะ อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละ นะครับ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันนั่นแหละ เพราะว่า ยุคนี้ก็อย่างที่เรารู้ๆเห็นๆกันอยู่นั่นแหละ มองไปทางไหนแล้วนี่มันห่อเหี่ยวหดหู่สลดสังเวชใจ การดำรงทรงชีวิตก็ดีการทำมาหากินก็ดี การทำธุรกิจกิจการงานใดๆก็ตามทั่วทั้งโลกเนี้ย ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งบ้านเรา มันก็ทุกข์ยากลำบาก กันมากขึ้น สืบต่อไปในภายภาคหน้านู้นมันก็จะเกิดข้าวยากหมากแพงหนักขึ้นไปอีก จริงๆก็ไม่รู้จะพูดเช่นไรเพราะความจริงมันเป็นเช่นนี้จริงๆแล้วพ่อพราหมณ์ก็เน้นย้ำที่พูดทุกๆครั้งนี่ก็ไม่ได้พูดเพื่อ ให้เกิดความสลดหดหู่ แต่พูดเพื่อให้เกิดความ รู้เท่าทันรู้ทันสถานการณ์ จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจทั้งภายนอกทั้งภายใน ปรับวิธีการการดำรงทรงชีวิตปรับวิธีการกลยุทธ์ในการทำมาหากินวิธีการต่างๆในการดำรงชีวิตให้มันเหมาะกับยุคกับสมัยกับสถานการณ์ เพื่อที่จะให้เราสามารถอยู่ในสังคมในยุคปัจจุบันนี้ได้ จริงๆถึงเราไม่อยากอยู่มันก็จะเป็นจะต้องอยู่นึกออกปะ <laughs> เหมือนพ่อพราหมณ์เนี่ยไม่อยากอยู่กับโลกนี้สักนิดเดียวเลยนะขอโทษนะฮะ อย่ามาเคืองพ่อพราหมณ์อะไรนี่หัวใจพ่อพราหมณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆโอ้ยถ้าพ่อพราหมณ์พูดไปเนี่ยมันแรงมากๆเลยนะคือว่าเราไม่อยากอยู่หรอกแต่ เหมือนทุกท่านแหละมันจะเป็นจะต้องอยู่ไง <laughs> เพราะชีวิตมันยังไม่ตาย มันยังมีลมหายใจมันก็ต้องดิ้นรนกันไปใช่ไหมล่ะ นี่แหละ ความทุกข์ของการมีชีวิตดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก ขันธ์ทั้งห้าก็หมายถึงร่างกายเราเนี่ยแหละพูดง่ายๆนี่แหละ มันหนักจริงๆ เพราะการมีร่างกายให้เป็นเหตุมันจึงทำให้เราจะต้องทุกข์ยากลำบากต่างๆนานาสารพัดสารพันสารเพ อย่างที่เราเป็นกันอยู่หมดทั่วทั้งโลกนี่เห็นไหม เนี่ยเพราะเรามีร่างกายให้เป็นเหตุเนี่ยทำให้เราจะต้องมารับรู้รับสัมผัสรับทราบกับสถานการณ์อันเลวร้ายในทุกๆแง่มุมในทุกๆเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็น กาลยุคไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นในทุกๆเรื่องราวต่างๆนานาในโลกยุคนี้ ที่มันกำลังเกิดขึ้นที่มันกำลังถาโถมโหมกระหน่ำสาดซัดใส่ชาวโลกอย่างไม่มีการบรรยะบรรยังกันเนี่ยมองไปทางไหนเนี่ยวิปริตแปรปรวนผิดเพี้ยนไปหมด ถามว่าเพราะอะไร อย่าไปโทษใครเลย อย่าไปโทษใครเลยโทษตัวเอง อันนี้ขอโทษนะไอ้คำว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ว่าผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้ทรงคุณงามความดีชาวเทพชาวธรรมนะ <laughs> เพราะว่าสิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพูดตรงไปตรงมาด้วยความยุติธรรมชอบธรรมเป็นธรรมเลยว่ามันเกิดขึ้นจากเหตุผลต้นกรรมน้ำมือมนุษย์ มนุษย์ฝ่ายไหนอ่ะมนุษย์ฝ่ายมารฝ่ายมารหมายถึงอะไรผู้ที่ถือ การกระทำด้วยกายวาจาใจอ่ะ มันผิดศีลมันผิดธรรมมันเป็นบาปมันเป็นกรรมมันเป็นการทำลาย ธรรมชาติมันเป็นการด้วยความโลภโมโทสันมันเป็นการทำลายความดีความงามทุกเรื่องราวต่างๆนั่นแหละ เข้าใจไหมฮะ มันไม่ใช่แค่ยุคนี้มันทำผ่านมันทำกันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว อย่างเงี้ย จนมาถึงยุคนี้พอดี <laughs> พอถึงยุคนี้พอดีปุ๊บมันคืออะไร กึ่งกลางหนึ่งกึ่งกลางพระพุทธศาสนา พอยุคกึ่งกลางพระพุทธศาสนาเมื่อใดเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนยุคไปหนึ่งครั้ง มันจะเกิดการล้างโลกไปหนึ่งครั้ง มันจะเกิดการ ที่พระมหาโพธิสัตว์เจ้าที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาหนึ่งครั้ง เนี่ย และเป็นยุคที่ ก่อนจะเข้าสู่ยุคศิวิไล ยุคศิวิไลคืออะไร ยุคศิวิไลคือการความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทั้งภายนอกทั้งภายใน ผู้คนจะแข่งขันกันทำความดีจะแข่งขันกันทรงศีลทรงธรรมทรงเจริญกรรมฐานสมถกรรมฐาน ทรงสร้างคุณงามความดีบารมีต่างๆอันมีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีเบกขาบารมีแข่งขันกันสร้างคุณงามความดีสร้างบุญทำกุศล มันมีแต่คนมีศีลมีธรรมอยู่ด้วยกันในโลกนะโลกมันถึงจะสันติสุขสันติภาพเสรีภาพและอิสรภาพ ผู้คนทั้งหลายจะอยู่ดีกินดีเข้าใจป่ะ แต่ยุคนี้ ถามว่ามันจะศิวิไลได้ไหมมันไม่ได้เพราะอะไร เพราะอำนาจแห่งมารแห่งอธรรมอ่ะ เขาบีบบังคับบีบคั้นกดดันกดขี่ข่มเหง ชาวเทพชาวธรรมชาวโลกเนี่ย ให้เกิดความ คือมีปากเหมือนมีตูดพูดก็ไม่ได้อะไรประมาณนั้น <laughs> เข้าใจเปล่า ด้วยเหตุนี้ระบบกรรมเขาทนกันไม่ไหวระบบกรรมคืออะไร ระบบกรรมคือวิบากกรรมวิบากแปลว่าผลของการกระทำที่ชาวโลกกลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งหรือใครก็ได้ในโลกนี้ ที่ทำบาปทำกรรมผิดศีลผิดธรรมอ่ะเข้าใจป่ะ เช่นเอาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดีฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองก็ดีเบียดเบียนกันเองก็ดีอะไรด้วยกันเองก็ดี เอาปล้นทรัพย์ปล้นสะดมปล้นชาติปล้นแผ่นดินหรือปล้นเอาเงินทอง ทั้งโลกมาเป็นของตัวเองก็ดีด้วยความโลภด้วยความผิดศีลผิดธรรมบางทียอมประหัตยอมประหารยอมฆ่าคนเป็น ผักเป็นปลาไม่รู้ตั้งกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเพราะว่าต้องการอยากที่จะได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองหรือผลประโยชน์ในเขตคามอาณาประเทศของเขาอ่ะเข้าใจป่ะ คนที่ผิดศีลผิดธรรมผิดลูกผิดเมียผิดผัวผิดเขาผิดลูกเต้าเหล่าหลานคนในปกครองของเขาอ่ะไอ้ข้อกาเมสุมิจฉาจารการประพฤติผิดในกามทุกวันนี้นะมันก็ผิดมันก็เพี้ยนไปหมดกันทั่วทั้งโลกและ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเน่าเละเทะฟอนเฟะทั้งหมดและ สงสารพ่อพราหมณ์นี่สงสารสงสารสงสารเด็กน้อยไม่ใช่พ่อพราหมณ์ไม่ชอบนะไอ้เรื่องกามเนี่ยพูดตรงๆอะไม่ได้มาพูดให้ใครมาศรัทธา <laughs> เคยพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วใครจะมาเอาเงินเอาทองมาให้เป็นล้านเป็นพันก็ไม่เอาจะเอาทำไมไม่มีประโยชน์อะไรเลยเข้าใจปะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนที่จะมาสร้างให้ใครรักเชื่อถือศรัทธา แต่พ่อพราหมณ์บอกว่าพ่อพราหมณ์จะมาพูดเพื่อชวนผู้มีบุญผู้มีวาสนาผู้มีบุญผู้มีบารมีทั้งหลาย ได้แก่ชาวเทพชาวธรรมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อครูพระอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเถรชีพระมหาโพธิสัตว์เจ้าพระนางแก้วพระโลกแก้วพระพุทธบิดาพระพุทธมารดา ผู้ที่เนื่องด้วยบุญด้วยกุศลด้วยพระพุทธศาสนาด้วยพระพุทธเจ้าด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่วยกันจรรโลงโลกจรรโลงอย่างไรนี่แหละช่วยกันมาเป็นกระบอกเสียงเหมือนพ่อพราหมณ์ไง การพูดของเราเราก็ไม่ได้พูดพาดพิงใครเราก็ไม่ได้บอกว่านายกนายขอนายงอนายก ก๊กใครเหล่าใครเราพูดได้ในระดับนี้ นะพ่อพราหมณ์ว่านะและเจตนาของเราเจตนาของเราเราไม่ได้คิดร้ายคิดอะไรกับใครสักนิดเลย พ่อพราหมณ์กำลังมาชวนทุกท่านนี่แหละมาช่วยกันจรรโลงโลกจรรโลงสังคมสร้างสันติสุขสร้างสันติภาพสร้างเสรีภาพสร้างอิสรภาพ ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นไม่มีการแบ่งแยกสังคมไม่มีการ แบ่งแยกไอ้แบบ ฐานันดรศักดิ์ใดๆทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงอ่ะทุกคนคือเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดทั่วทั้งโลกแต่การจะเป็นเช่นนั้นได้มันต้องมีความเข้าใจไงเข้าใจปะ ต้องมีความเข้าใจเรื่องศีล ศีลพลิกโลกศีลเปลี่ยนโลกศีลเปลี่ยนชีวิตศีลพลิกชีวิตศีลสร้างสุขศีลสร้างยุคศิวิไลเนี่ย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนยุคกันจริงๆอ่ะก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือเปลี่ยนยุคให้มันเป็นยุคศิวิไลด้วยกัน นะ สร้างพื้นฐานไง เข้าใจว่าสร้างพื้นฐานเอาไว้ไง ไอ้ตอนนี้มันกาลิยุคอยู่แล้วก็กาลิยุคไปอีกนานเพราะพราหมณ์บอกว่าอีกนานใช่ป่ะ นานเลยแหละเป็นสิบสิบปี นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องทำใจให้เข้มแข็งมันต้องสร้างความ เนี่ย สร้างความรักสร้างความสมัครสมานสามัคคี สร้างความเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันภายในครอบครัว และซื่อสัตย์สุจริตต่อกันกับบุคคลอันเป็นที่รัก รักเดียวใจเดียวผัวเดียวเมียเดียวต่างคนต่าง ที่จะช่วยกันจ้ำช่วยกันพายช่วยกันทำมาหากินช่วยกันประหยัดอดออมจะทำกิจการงานสิ่งใดก็หันหน้าเข้าหาปรึกษาหารือกัน อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นในสิ่งที่ดีในสิ่งที่งามและป้องกันไม่ให้สิ่งที่เสียหายมันเกิดขึ้น การป้องกันไม่ให้สิ่งที่หายมันเสียหายมันเกิดขึ้นเนี่ยนี่แหละก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันก็ต้องเอาศีลเอาธรรมเป็นพื้นฐาน เนี่ยนะพ่อพราหมณ์มันมีทางนี้ทางเดียวจริงๆทางอื่นไม่มีเลย จะให้ใครมาดลบันดาลจะให้ใครในจักรวาลโลกธาตุมาดลบันดาลน่ะมันไม่มีทาง ต่อให้ ขอโทษนะอันนี้ก็ พูดเหมือนเดิมนะ ต่อให้พระศรีอริยที่ท่านชาวโลกเขาเข้าใจว่าพระศรีอริยจะมาเกิดยุคนี้ท่านมาเกิดก็จริง แต่ถามว่าท่านจะมาบันดลบันดาลให้โลกนี้มันเกิดศิวิไลได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจคำว่าเป็นไปไม่ได้เลย The impossible มันเป็นไปบ่ได้อีหลีได้นั่ง <laughs> จริงๆ แต่การจะเป็นไปได้คือยังไงก็ตามแนวทางพระพุทธเจ้า เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศธรรมขณะพระพุทธเจ้าท่านเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้แจ้งโลกพระพุทธเจ้ายังไม่โปรดยังไม่สามารถโปรดคนทั้งโลกได้ เพราะคนเนี่ยมันต่างบุญต่างวาสนาต่างบารมีที่สั่งสมกันมาไม่เหมือนกันเปรียบดังเป็นบัวสี่เหล่าจริงป่ะ เนี่ย <laughs> บัวผู้โผล่พ้นน้ำมาแล้วชูช่อใช่ป่ะ อย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็น มีปัญญามาก มีปัญญามาก <laughs> เป็น โอคติตันยู พวกมีปัญญามากพูดแค่นิดเดียวก็เข้าใจ บัวเหล่าที่สองนี่กำลังจะโผล่พ้นน้ำปริมๆเนี่ยเป็นวิปติตันยู คือพูดแค่หัวข้อธรรมเล็กน้อยไม่เข้าใจต้องอธิบายเนื้อความเหมือนที่พ่อพระกำลังพยายามอธิบายอยู่เนี่ยอย่างที่สามเนี่ยเป็นเนยยะบัว อยู่ใต้น้ำยังไม่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาอันนี้อาจจะปัญญาน้อยหน่อยบารมีน้อยหน่อยอาจจะต้องพูดซ้ำๆซากๆหลายสิบหลายร้อยรอบถึงจะเข้าใจ บัวเหล่าที่สี่พระพุทธเจ้าเปรียบว่า บัวใต้โคลนตมก็พวก ปทะปรมะ <laughs> ปทะปรมะนี่โปรดไม่ได้ นี่อย่างนี้เป็นต้น ถ้าใครเป็นปทะปรมะนะแม้แต่พระพุทธเจ้าทั่วทั้งโลกก็โปรดไม่ได้ นี่แหละ พ่อพราหมณ์กำลังจะบอกว่า เหล่าที่เขาถืออำนาจฝ่ายมารฝ่ายอธรรมเนี่ย ก็เปรียบดังเป็นปทะปรมะ หรืออาจจะมีบ้างที่มีบุญมีวาสนาบารมีเก่าดั้งเดิมอยู่ได้แก่พวกเนยยะ ก็พอจะมี ก็อาจจะพอโปรดได้แต่เหนื่อยแต่พ่อพราหมณ์ไม่นะ <laughs> คำว่าไม่หมายถึงว่าพ่อพราหมณ์ก็แบบ ก็ปรารถนาดีแหละหวังดีแน่ รักเป็นห่วงเป็นใยนั่นแหละแต่จะมาให้จำที่จำชัยมา คือมันไม่มีเวลาแล้วตัวเองไม่รักตัวเองแล้วจะให้ใครมารัก ไม่มีใครที่ไหนในจักรวาลโลกธาตุจะมาบันดลบันดาลชีวิตตัวเองได้จริงเปล่า เราอาจจะต้องวางแผนเลือกเส้นทางเดินในชีวิตของเราเอง นี่แหละ เพราะฉะนั้นพ่อพราหมณ์ก็เลยจะมาชวนที่บอกนี่ไง อย่าแบ่งแยกเลยอย่าแบ่งแยกชนชาติอย่าแบ่งแยกภาษาอย่าแบ่งแยกศาสนาอย่าแบ่งแยกอะไรใดๆทั้งสิ้นทั่วทั้งจักรวาลโลกธาตุนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราที่เกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่างคนต่างก็เคยเกิดเจอกันมาแล้วทั้งนั้นในสังสารวัฏอันยาวนานที่ผ่านมา เพราะพวกเราเองเกิดกันมาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยอสงไขยกันแล้วจริงหรือเปล่าโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆชาวพุทธภูมิ เนี่ยผมจะมาพูดบอกพี่ๆน้องๆชวนพี่ๆน้องๆชาวพุทธภูมินี่แหละมาเป็นกระบอกเสียงช่วยพระพุทธเจ้าสิจริงป่ะ โอ้ย ถ้าสมมุติว่าได้ตายในสมรภูมินี่มันสมศักดิ์ศรีนะพ่อพราหมณ์ว่านะ <laughs> มันภูมิใจจริงๆพ่อพราหมณ์เป็นกระบอกเสียงให้พระพุทธเจ้านะพ่อพราหมณ์มีแต่ความปรารถนาดีต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ตลอดตัวทั้งสังสารวัฏวัฏฏะสงสารนะ แต่ถ้าว่าพยายามโปรดแล้วก็ไม่ฟังปรามแล้วก็ไม่ฟังก็ไม่รู้อะไรเพราะว่ากฎแห่งกรรมท่านกำลังทำระบบกรรมน่ะระบบกรรมคือผู้คุมกฎผู้คุมกรรมในโลกนี้ท่านมีไง ท่านกำลังทำหน้าที่อยู่ และไม่มีอำนาจใดๆในจักรวาลโลกธาตุนี้ มายับยั้งได้อีกแล้วแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้อง ปล่อยเหอะต้องอุเบกขา เมตตากรุณาก็จริงแต่ต้องอุเบกขางานนี้เพราะไม่อยู่แล้ว เพราะพระเองก็ไม่ทนแล้วพอแล้วจบหมายถึงว่าอะไร พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงตรัสว่ากรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจริงป่ะ ดังนั้นเนี่ย กรรมวิบากกรรม มวลรวมแห่งกรรมกระแสแห่งกรรมที่ชาวโลกได้กระทำต่อโลกใบนี้ก็ดีต่อธรรมชาติก็ดีต่อดินน้ำลมไฟก็ดีต่อเพื่อนร่วม โลกก็ดี ต่อสัตว์โลกก็ดีอะไรก็ดีทั้งหมดทั้งมวล จะรวมกัน และส่งผลกระหน่ำชาวโลกอย่างตรงไปตรงมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตามกฎแห่งกรรมอย่าโอดครวญนะ อย่ามาโอดครวญนะ อันนี้พ่อพราหมณ์ไม่ได้ไปแบบพูดเพื่อความสะใจอะไรขนาดนะไม่ต้องโอดครวญเพราะอะไรพระพุทธเจ้าท่านก็พยายาม บำเพ็ญบารมีกว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้พระองค์ต้องทนร้อนทนหนาวโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยไปฟังคลิปเก่าๆว่ากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้หนึ่งพระองค์ พระองค์ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบากสารพัดสารพันนับเป็นไม่รู้กี่สิบก็ได้สงไขย กว่าจะได้ตรัสรู้กว่าจะได้มาสั่งสอนโลกชาวโลกเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาแล้ว 540,000 กว่าพระองค์เนี่ยตรัสสั่งสอนชาวโลก รุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าบางคนก็เคยเจอพระพุทธเจ้ามาเป็นหลายสิบหลายร้อยหลายพันพระองค์ ไอ้นี้พี่น้องพุทธภูมิผมก็ไม่ว่านะครับผมหมายถึงว่า <laughs> พวกใครก็ตามผมก็ไม่รู้พวกใครก็ตามที่เป็นต้นตอทำให้โลกเกิดหายนะนะเข้าใจปะ โลกที่มันกาลียุคทุกวันนี้มันไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะกาลียุค มันมีอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมเนี่ยเขาคอยกำกับ คอยสร้างเหตุสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปมสร้างเงื่อนอยู่เบื้องหลังเข้าใจปะ นี่แหละกฎแห่งกรรมเขาทนไม่ไหวไงโอ้โหในเมื่อมนุษย์ในที่นี้หมายถึงมนุษย์ผู้กระทำเนี่ยในเมื่อมนุษย์ทั้งหลายมันจิตใจซามต่ำช้าขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นก็ มันจะเป็นไปเช่นใดก็เป็นไปเช่นนั้นแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะต้องอุเบกขาและยุคนี้ กระผมเองพ่อพราหมณ์ก็เลยมาชวนพระโพธิสัตว์พระคุณท่านทุกๆพระองค์นั่นแหละ นะขอรับ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวประสานโลกนี้เป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวได้ยังไงด้วยศีลด้วยธรรมด้วยนะด้วยความถูกต้องชอบธรรมเป็นธรรมด้วยนะ ว่าไงว่าตามกันพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงก็ว่าตามกัน พระอริยสงฆ์อริยเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมายังไงอริยมรรคอริยผลก็ว่าตามกัน ไม่ใช่ไปเอาความรู้จากไหนต่อไหนต่อไหนมาไม่รู้โอ้เละเทะเปะปะไปหมดเลยมันจะทำให้ชาวโลกก็สับสนรู้ป่ะ เอาเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละมาเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูผู้รู้แจ้งโลกอินพรหมยมยักษ์คนทัพคนทานทั่วทั้งจักรวาลโลกธาตุเขาให้การยอมรับนับถือ ทั้งหมดมีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าใจบอกขอรับ <laughs> อย่ามาว่าพ่อพราหมณ์เลยพ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันมีทางนี้ทางเดียวจริงๆแล้วมันไม่มีเวลาแล้วด้วย มันมีเวลานิดๆนะนิดๆแต่ว่า มันอยู่แค่ปลายจมูกเราแล้วมันกาลียุคมันมาเยือน บ้านเยือนเมืองเยือนแผ่นดินเราแล้วนะ ไม่ใช่แค่เกิดจากทางชาตินะ แล้วเนี่ยเขายั้งแผ่นดินสยามประเทศไว้ที่หลังเพื่อนเลยนะ กระทบก็อาจจะกระทบน้อยกว่าเพื่อนนั่นแหละกระทบเหมือนกันไม่ใช่ไม่กระทบกระทบแต่อาจจะกระทบน้อยกว่าเพื่อน เนี่ยระบบกรรมพ่อแม่ด้วยบารมีอะไรบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบบารมีพระมหาโพธิสัตว์เจ้าผู้ทรงคุณทรงศีลทรงธรรมเข้าใจเปล่า ไม่ใช่บารมีแห่งมารแห่งอธรรมบารมีแห่งมารแห่งอธรรมนั้นเป็นผู้ทำลายล้างเป็นผู้มารเป็นผู้บาปเป็นผู้กรรมเข้าใจเปล่า เนี่ยแหละด้วยเหตุนี้แหละพ่อพราหมณ์ก็เลย พูดทีไรทีไรพ่อพราหมณ์ก็จะมาแนวนี้เพราะอะไร มีแรงบันดาลใจไงอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้ทุกท่านเข้าใจอ่ะเข้าใจว่าเข้าใจเรื่องราวของเหตุผลต้นกรรมที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งจิตตั้งใจ ตั้งใจทั้งการดำรงทรงชีวิตทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งสติปัญญา ทั้งรู้จักพลิกแพลงที่จะอยู่กับสังคม โลกใบนี้ได้ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปิดหูปิดตาเอาไว้ข้างนึงแหละแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ถึงจะอยู่กับโลกนี้ได้ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องออฮอหมกตามเขาแม้จิตใจเรายังไม่อยากจะ ตามเขาแต่บางทีมันก็ต้องตามเพื่อความอะไรเพื่อความบัวไม่ให้ช้ำน้ำทำไม่ให้ขุ่นจริงปะ บัวไม่ให้ช้ำทำไม่ให้เสีย อย่างเงี้ย พ่อพราหมณ์เองก็พยายามอย่างมากนะจริงๆพ่อพราหมณ์ยังไม่ ตอนแรกเนี่ยว่าจะ ไม่มาพูดนะไม่ออกมาพูดนะแต่ว่า ไม่ได้หรอกคำว่าไม่ได้หรอกหมายถึงว่าอะไรมันเป็นหน้าที่ <laughs> ก็เลยออกมาพูดนั่นแหละก็เลยชวนพี่ๆน้องๆนะขอรับเกล้ากระผมองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์นั่นแหละ ท่านนั่นแหละทุกๆพระองค์นั่นแหละท่านเป็นผู้เสียสละมาไม่รู้กี่สิบกระอสงไขยกันแล้วก็ออกมาเถอะ จะออกมาวิธีการไหนก็ตามที่ท่าน สบายใจหรือที่ท่านถนัดนะ ท่านก็ออกมาเถอะนะขอรับ มานำพาชาวโลก ในแต่ละเขตคามในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะ มีพระโพธิสัตว์หลายๆพระองค์อยู่ บางหมู่บ้านมีหลายองค์เงี้ย ออกมาเถอะนะขอรับเอาศีลเอาธรรม นำพาชาวโลก โดยเฉพาะในเขตคามบ้านเราเนี่ยแหละในใจพระพุทธศาสนาในชาติไทยเราเนี่ยแหละจะเป็นผู้นำแห่งยุคศิวิไลหมายถึงจะเป็นแบบอย่าง แล้วใครจะมาเป็นแบบอย่างล่ะ ก็มีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรมเลยจะต้องมาเป็นแบบอย่างนำพาจิตวิญญาณใช่ไหม มีแต่พระโพธิสัตว์เท่านั้นมีแต่ผู้ทรงคุณธรรมน่ะเที่ยงธรรมน่ะ เท่านั้นแหละที่จะมานำจิตวิญญาณได้ มาบอกกล่าวเล่าความบอกใครได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงพ่อพราหมณ์เนี่ยพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องบุญเรื่องกุศลนะใครมาพูดเรื่ององค์เรื่องอื่นเรื่องแบบชักใบให้เรือสีอะไรเนี่ยพ่อพราหมณ์ไม่ฟังเลยแล้วพ่อพราหมณ์บอกโอ้พ่อไม่ต้องพูด <laughs> ประมาณนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละพี่ๆน้องๆนะขอรับอ๋อ ลืมไป อย่าว่าพ่อพราหมณ์เลยนะพ่อพราหมณ์ก็ขอบพระคุณท่านนั่นแหละ ท่านจอมภพพอดีท่านจอมภพนี่ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดด้วย <laughs> เป็นช่วงพี่โควิด -19 นะพี่โควิด -19 เขา นั่นแหละเขาจะมาอะไรก็แล้วแต่เถอะมันเป็นเรื่องเหตุผลต้นกรรมเนาะ พี่โควิด -19 เข้ามาเยือนชาวโลกนะในชาวไทยตอนนี้ก็ท่านก็เลยส่งหน้ากากมาให้พ่อพราหมณ์ พ่อพราหมณ์เองก็เลยด้วยความที่อยากจะขอบคุณท่านนั่นแหละอยากจะแสดงน้ำใจต่อท่านพ่อพราหมณ์ก็เลยขออนุญาตท่านมาช่วยประชาสัมพันธ์มาช่วยโปรโมทหน้ากากนี่แหละนี่นะครับ หน้ากากของท่านจอมภพ เนี่ยครับแมส แมสนี่สวยมากเลยนะ พ่อพราหมณ์ไม่ได้ทำมาหากินนะไม่ได้เงินได้ทองสักบาทนะแต่กำลังแสดงความมีน้ำใจและสนับสนุนผู้ที่ ทำกิจการงานเกี่ยวกับสัมมาอาชีพ นะถ้าพ่อพราหมณ์จะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ได้อะไรให้ได้พ่อพราหมณ์ก็ยินดีนะ ใครก็ตามเหอะถ้าเกิดว่ากำลังขายสินค้ามีสินค้าอะไรที่ไหนยังไงอยู่ที่เป็นสัมมาอาชีพนะ ก็ให้พ่อพราหมณ์ present ช่วยโปรโมทให้ด้วยก็ได้ไม่คิดค่าตัวไม่เอาสักบาทเลย <laughs> จริงๆไม่พ่อพราหมณ์อยากจะสนับสนุนกันจริงๆนะ ไม่ว่าจะอะไรอย่างสมมติพ่อพราหมณ์ทำดาวเรืองขายดาวเรืองเชื่อป่ะ พ่อพราหมณ์นี่แบบอุ้ย อธิษฐานทั้งบุญแห่งพระโพธิญาณอธิษฐานขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลเลยพระเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าปู่เจ้าย่าคนครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดาขอให้โปรดอำนวยพระพรอภิบาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อาเจทั้งหลายที่มารับซื้อดอกดาวเรืองของพ่อพราหมณ์ลูกคงลูกค้าที่รับต่อจากอาเจไปหรือว่าผู้ลูกคงลูกค้าที่ซื้อดอกไม้ไปจะมากจะน้อยยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญพ่อพราหมณ์อธิษฐานตลอดทุกวันอย่างนี้เลยด้วยความปรารถนาดีบริสุทธิ์ใจแล้วพ่อพราหมณ์ไม่เอาเปรียบใครเลยทั้งแจกทั้งแถม <laughs> ทั้งลดแลกแจกแถมคือประมาณว่า เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ทุกคนมีความสุขแบ่งปันกันในสิ่งที่เราแบ่งปันกันได้ ครับอย่างเหมือนที่นักท่านจอมภพ ท่านขายแมสอยู่ แล้วก็ ท่านก็มีน้ำใจส่งมาให้พ่อพราหมณ์เลยท่านก็ไม่ได้บอกให้พ่อพราหมณ์โปรโมทหรอกแต่พ่อพราหมณ์ก็ประมาณว่าทดแทนคุณท่านท่านมีน้ำใจมาเราก็มีน้ำใจตอบกลับดังนั้นก็ขอให้เข้าใจพ่อพราหมณ์ด้วยอย่าหาว่าพ่อพราหมณ์เนี่ยเอา ช่องพ่อพราหมณ์มาทำมาหากินนะไม่ใช่เพียงแต่ว่านี่แหละมันจะต้องสร้างบรรยากาศไงก็ บรรยากาศมันก็ต้องคนก็ต้องทำมาหากินบนโลกนี้ใช่ไหมแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันไปเห็นไหมครับ หน้ากากแมส นี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ว่าเป็นแมสที่สุดยอดนะสวย นะครับ เหมือนไอ้ยอดมนุษย์น่ะสมัยก่อนตอนที่เราเด็กๆจำได้ไหมฮะตอนที่เราเด็กๆสวยมากเลยเห็นไหมครับเนี่ย ด้านข้างนะครับด้านหน้ามีรูระบายอากาศด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีที่รัดอย่างดีนะครับ เนี่ยมีเส้นให้รัดอย่างดีเลย สวยนะครับ จริงๆแล้วก็ เย็บอย่างดีนะครับเย็บอย่างดี ข้างด้านหลังนี่เป็นผ้าครับเป็นผ้านุ่มด้วยแล้วก็มีฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอันนี้ไม่ได้บังคับกันทั้งสิ้นนะ <laughs> ถ้าเกิดพ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้ว่าท่านจอมภพ เขาขายที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่ได้ถามไถ่กันสักคำหรอกนะพ่อพราหมณ์เพียงแต่ท่านมีน้ำใจมาอยากจะทดแทนคุณท่านก็เลยมาช่วยโปรโมทนิดนึงท่านจอมภพก็ เปิดร้านอยู่ที่ไหนก็พ่อพราหมณ์ก็ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร <laughs> ขายออนไลน์นี่แหละ ท่านจอมภพก็ มาใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับเผื่อว่าพี่น้องเขาสนใจ นะครับ ประมาณนี้ก็ขอให้กิจการของท่านจอมภพก็ดี ของพี่น้องที่มาช่วยกดติดตามพ่อพราหมณ์ก็ดี พี่น้องที่เข้าใจหัวใจของพ่อพราหมณ์เนี่ย ที่ให้กำลังใจของพ่อพราหมณ์ก็ดี ขอให้ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขทำกิจการงานสิ่งใดก็ ขอให้เจริญรุ่งเรือง มากๆทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ขอให้มีความดีมีความงามมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันค้าขายอะไรอยู่ก็ขอให้มีลูกค้ามากๆขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขครอบครัวรู้รักสมัครสมานสามัคคี อบอุ่นไอรักแห่งความปิติยินดีโดยธรรม มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมด้วยความดีงามจงทุกประการ เทอญ